อ่ะมาถึงอันนี้ว่าผมก็เชียร์พรรคก้าวไกลมาโดยตลอดมาเป็นพรรคประชาชนก็ยังเชียร์อยู่นะครับก็ยังเชียร์อยู่เพราะว่าผมชอบนโยบายแต่ตอนหลังนี่คุณเริ่มไม่เป็นโลไม่เป็นพายแล้วออกมาเนี่ย ขัดกับสายตาคุณเขาก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไงคุณเขาก็ คนเขาเข้าใจว่า พรรคคุณกับพรรคเพื่อไทยเหยียบตีนกันหรือเปล่าเพราะว่าวันที่ มีประชุมมาที่ฮ่องกงอ่ะผู้นำจิตวิญญาณคุณไปไม่ใช่เหรอแม่เขาก็ไปทักษิณก็อยู่ที่นั่นและมันน่าสงสัยว่าชั้นสิบสี่เนี่ยคุณมีสสถึงหนึ่งร้อยสี่สิบไม่เคยแตะแม้แต่แอะเดียวเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ ปีหนึ่งคุณไม่เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย พอมาวันนี้ พรรคภูมิใจไทยเขาจะอภิปรายเสียงก็ไม่พอขอสักยี่สิบคุณก็ไม่ให้บอกมันเป็นเรื่องสำคัญมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ไม่เรียกเหยียบตีนกันแล้วเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรมึงตอบหน่อยดิ เออพฤติกรรมทำ มันก็เป็นการส่อถึงเหตุผลในการกระทำของพวกคุณอยู่แล้วอะ วันนี้ต้องขอว่ากันตรงๆผมก็ว่ากันตรงๆอย่างนี้แหละครับ ว่าเอ้ยคุณอย่าอย่าเอาความดีใส่ตัวความชั่วใส่คนอื่นคุณพริษฐ์เนี่ยผมก็ชอบท่านนะครับเพราะท่านเป็นอายุน้อยแล้วก็นักเรียนเมืองนอกนักเรียนที่โอ้โหมาเป็นญาติคุณอภิสิทธิ์ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้นักเรียน educate โอ้ก็เราก็ยอมรับว่ามีความรู้ก็เห็นเริ่มเริ่มเริ่มมาดีแต่เนี่ยในข่าวสามเนี่ยที่เอาแล้วไอติมด่าสังคมเสพติดจริยธรรม นี่นะครับออกมาพูดนะครับผลิตออกมาพูดอายุท่านยังเป็นรัฐมนตรีไม่ได้เลยยังน้อยกว่าแต่ผมก็ก็ต้องเคารพนับถือนะครับเพราะว่าท่านอภิปรายได้ดีมากอายุแค่นี้ผมยังทำอะไรไม่เป็นเลยอายุแค่ท่านสามสิบกว่านี่ผมยังไปรบชายแดนอยู่เลย ผลิต บัญชีรายชื่อประชาชนเป็นโฆษกด้วยโพสต์ข้อความว่าพรรคประชาชนไม่เคยเกรงใจใครและไม่เคยไว้วางใจรัฐบาลแพทองธารแต่การเปลี่ยนรัฐบาลต้องไม่แลกกับการบ่อนทำลายหลักประชาธิปไตย เฮ้ยคุณจะไปว่าผู้ชุมนุมเขาเนี่ยเขาเป็นประชาธิปไตยนะเพราะเขาไม่ออกเขาถึงไปไล่เป็นความดีของเขานะไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยยังอย่างโน้นอย่างนี้ผมไม่อยากจะพูดไม่ดีกับคุณเพราะว่าก็เห็นคุณเป็นนักการเมืองน้ำน้ำน้ำดีเด็กรุ่นใหม่ก็ปล่อยให้ดีแต่ว่าคุณบอกไม่เกรงใจใครแล้วทำไมคุณไม่อภิปรายชั้นสิบสี่ทำไมปีนึงคุณไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจเลยพรรคภูมิใจเขาขอเสียงแล้วทำไมมึงไม่รู้จักให้ไอ้หอกหัก แหม แล้วบอกไม่เคยไว้วางใจดีเอาแต่พูดจริงๆเป็นลมปากพูดไปเดี๋ยวก็ผมก็จะโดนข้อหาอย่างอาจารย์เจตว่าท้าต่อยอย่าไปท้าเด็กต่อยผมไม่ท้าแล้วครับเด็กไม่เอาด้วยแล้วครับ จะจะจะไงก็ว่าเขาไปเลยเขาจะไปเล่นอะไรก็เรื่องเขาแต่เนี่ยผมก็บอกให้เห็นว่าที่ท่านพูดเนี่ยมันไม่ตรงกับความจริงแล้วคนเขาเห็นนะ ท่านก็จะเสื่อมลงไปเรื่อยๆท่านยัง อนาคตอีกไกลอายุยังน้อย ทำไมจะมาทำลายตัวเองซะล่ะครับ บอกต่อไปอีกในฐานะพรรคแกนนำฝ่ายค้านที่ไม่เคยหวังจะร่วมกับรัฐบาลหรืออกหักจากการร่วมรัฐบาล ผมก็ลุ้นคุณแหลกเลยนะตอนนั้นน่ะ คุณไม่ได้อกหัก หรือคุณไม่ได้หวังร่วมรัฐบาลคุณโดนเขาหักหลัง